สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการรับมือกับการนอนของลูกน้อยเนื่องจากถ้าเกิดมีปัญหาแล้วปล่อยทิ้งไว้อาจจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ล่าช้าในขณะเดียวกันค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพกับแอปพลิเคชันกู้เงินที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้มาหาข้อสังเกตไปด้วยกันนะคะว่าแบบไหนแท้แบบไหนปลอมในขณะเดียวกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขาดงานขาดรายได้เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นลืมตาอ้าปากได้อย่างยั่งยืนด้วยผักปลอดสารพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ การนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับทุกวัยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นลูกน้อยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่หลายท่าน กังวลใจมากเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกนอนหลับไม่เต็มอิ่ม เพราะนั่นหมายถึงว่าจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ล่าช้า ดังนั้นในวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาหาสาเหตุไปด้วยกันนะคะ ว่าทำไมลูกน้อยของคุณถึงไม่อยากนอนพร้อมทั้งจะหาวิธีการในการรับมือเพื่อทำให้ลูกน้อยของคุณนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มมากขึ้น ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ การนอนหลับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กค่ะ การนอนหลับอย่างเพียงพอจะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการเรียนรู้ ความจำ ส่งผลต่ออารมณ์ทำให้เด็กมีความตื่นตัว และมีสมาธิทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันปัญหาลูกนอนยากอาจจะเกิดจากปัจจัยที่ตัวเด็กเอง การเลี้ยงดู สภาพแวดล้อม และเหตุการณ์ที่เด็กเจอในชีวิตประจำวัน โดยแต่ละสาเหตุก็มีวิธีการในการรับมือแตกต่างกันดังนี้ พัฒนาการของเด็กตามวัย เด็กทารกจะมีภาวะหลับตื่นสลับกันไปตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นพัฒนาการปกติตามวัยเด็กอาจไม่หลับยาวในช่วงกลางคืน และตื่นมากินนมบ่อย ปัญหานี้มักจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออายุได้ประมาณ 4 เดือน ซึ่งเด็กจะเริ่มหลับตอนกลางคืนได้ยาวประมาณ 6 ชั่วโมง และเมื่ออายุ 6 เดือนจะสามารถหลับได้นานถึง 10 ชั่วโมง แต่อาจจะยังตื่นกลางดึกอยู่ เด็กทารกบางคนตื่นแล้วสามารถหลับต่อได้เองเลยนะคะ แต่ว่าบางคนอาจต้องการให้พ่อแม่กล่อมถึงจะหลับต่อได้ บรรยากาศในห้องนอนไม่เอื้อต่อการนอน คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจเร่งรีบให้ลูกอาบน้ำและแปรงฟันเพื่อเข้านอน ซึ่งทำให้บรรยากาศดูวุ่นวาย จนส่งผลทำให้ลูกนอนยาก หรือสภาพแวดล้อมในห้องนอนไม่เอื้อต่อการนอนหลับ เช่น อุณหภูมิในห้องร้อนหรือหนาวเกินไป ไฟในห้องนอนสว่างเกินไป ในห้องนอนมีของเล่น หรือสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจจากการนอนดังนั้นควรจัดห้องนอนให้มีอุณหภูมิและแสงสว่างที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงการนำของเล่นไปไว้ในห้องนอน หรือนำของเล่นมาให้เด็กเล่นเมื่อถึงเวลานอน กิจวัตรก่อนเข้านอนที่ไม่เหมาะสม การที่คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกเข้านอนดึก หรือนอนไม่เป็นเวลาและไม่มีสุขอนามัยในการนอนที่เหมาะสม ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกนอนยาก เช่น ดูภาพยนตร์หรืออ่านหนังสือที่น่ากลัวหรือน่าตื่นเต้น กินอาหารในปริมาณมาก ขนมหวาน หรืออาหารที่มีคาเฟอีนก่อนเข้านอน ดูโทรทัศน์และใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นแท็บเล็ตและโทรศัพท์มือถือ ซึ่งแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะไปกระตุ้นให้สมองตื่นตัว และยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาตั้งแต่ช่วงที่พระอาทิตย์ตกดิน จึงทำให้ลูกนอนหลับยาก คุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกเข้านอนในเวลาเดียวกันทุกคืนนะคะ เพื่อที่จะฝึกให้ทำกิจวัตรต่างๆ เช่น กินอาหารเย็น แปรงฟัน อาบน้ำ สวมชุดนอนด้วย บรรยากาศที่สงบทำบรรยากาศในห้องนอนให้น่านอน เปิดโคมไฟสลัวๆ และเล่านิทานให้ฟังเหมือนกันทุกคืน เพื่อให้รู้ว่าถึงเวลาต้องเข้านอนแล้ว นอกจากนี้ไม่ควรให้เด็กทำกิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้น ดูโทรทัศน์ หรือเล่นโทรศัพท์มือถือในช่วงเวลา 2-3 ชั่วโมงก่อนนอน หรือกินอาหารและขนมในช่วงใกล้เข้านอนค่ะ เด็กไม่ยอมนอนคนเดียว สาเหตุของปัญหาลูกนอนยากที่พบบ่อย ก็คือเด็กกลัวการนอนคนเดียว แล้วกลัวว่าตื่นขึ้นมาจะไม่เจอคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรจะเริ่มจากการจัดเตียงสำหรับเด็กโดยเฉพาะ ซึ่งต้องมีราวกั้นเพื่อป้องกันการตกเตียง และไม่ให้เด็กปีนออกมาได้ และนำเตียงไปไว้ในห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ด้วย โดยไม่ควรให้เด็กเล็กนอนเตียงเดียวกันกับผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยของเด็ก และทำให้เด็กนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มค่ะ พอเด็กอายุประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 3 ปี จึงสามารถเปลี่ยนจากเตียงเด็กที่มีราวกั้นเป็นเตียงปกติได้ ถ้าหากว่าเด็กตื่นกลางดึกอาจหลับต่อได้เอง หรือร้องไห้งอแงเมื่อไม่เห็นพ่อแม่ สิ่งที่ควรทำก็คือพูดปลอบและลูบหลังเบาๆ ไม่ควรจะอุ้มเด็กขึ้นมา หรือให้กินนมและขนม โดยเฉพาะหลังจากที่เด็กอายุเกิน1ขวบไปแล้ว เพราะจะทำให้เด็กไม่ยอมกลับไปนอนหลับต่อค่ะ การงีบหลับในช่วงเวลากลางวัน เด็กแต่ละวัยต้องการการนอนหลับแตกต่างกันนะคะ ถ้าเกิดเด็กเล็กไม่ได้งีบหลับในช่วงกลางวันอย่างเพียงพอ ก็อาจทำให้ลูกนอนยากในตอนกลางคืนค่ะ แต่เมื่อเด็กเริ่มจะโตความต้องการการนอนหลับจะลดน้อยลง ถ้าหากว่างีบหลับตอนกลางวันนานเกินไป ก็อาจทำให้ไม่รู้สึกง่วง และไม่ยอมนอนในตอนกลางคืน คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้ลูกนอนหลับอย่างเพียงพอตามช่วงอายุดังนี้ เด็กแรกเกิดอายุ 0-3 เดือนต้องการการนอนหลับวันละ 14-17 ชั่วโมง ทารกอายุ 4-11 เดือนต้องการการนอนหลับวันละ 12-15 ชั่วโมง เด็กเล็กวัยหัดเดินอายุ 1-2 ปีต้องการการนอนหลับวันละ 11-14 ชั่วโมง เด็กก่อนวัยเรียนอายุ 3-5 ปีต้องการการนอนหลับวันละ 10-13 ชั่วโมง เด็กวัยเรียนอายุ 6-13 ปีต้องการการนอนหลับวันละ 9-11 ชั่วโมง ความเครียดจากเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน เช่นเพื่อนแกล้ง ปัญหาเรื่องเรียน อาจทำให้เกิดความเครียดและทำให้เด็กไม่ยอมนอน นอกจากนี้เด็กที่ผ่านเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ เช่นการหย่าร้างของพ่อแม่ การสูญเสียคนอันเป็นที่รัก การย้ายที่อยู่และโรงเรียนใหม่ก็อาจจะเกิดความเครียดวิตกกังวลและนอนไม่หลับได้ ผู้ปกครองควรจะอยู่เป็นเพื่อนลูก พูดคุย และนำตุ๊กตาหรือผ้าห่มที่ลูกชอบมาให้นอนกอดเพื่อสร้างความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ถ้าหากเด็กที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงมีอาการนอนไม่หลับ ฝันร้ายบ่อยครั้ง หวาดกลัวง่าย กรีดร้อง หรือร้องไห้บ่อย ก็อาจจะเป็นอาการของโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง ควรต้องปรึกษาจิตแพทย์เพื่อรับการรักษาและฟื้นฟูสภาพจิตใจของเด็กอย่างเหมาะสมค่ะ ความผิดปกติด้านการนอนหลับถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกนอนยากและนอนหลับไม่สนิท โดยภาวะที่พบได้บ่อยในเด็กก็ได้แก่ ฝันผวา ซึ่งอาจเกิดจากความเครียด การนอนไม่พอ หรือเกิดเมื่อเป็นไข้ ทำให้มีอาการร้องตะโกน กรีดร้อง ถีบ หรือเตะ ลุกขึ้นจากที่นอนด้วยความกลัวขณะหลับ ตาเบิกโพลง แต่ยังไม่ตื่นเต็มที่ ใจสั่น เหงื่อออกมาก โดยมักจะเกิดหลังจากหลับไปไม่นาน เมื่อตื่นขึ้นมาเด็กมักจะจำเหตุการณ์ไม่ได้ ซึ่งต่างจากฝันร้ายโดยทั่วไปที่จะเกิดขึ้นในช่วงเช้าใกล้ตื่นนอน และเด็กยังจำเรื่องราวในฝันได้ จริงๆแล้วการนอนไม่หลับก็เกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุนะคะ เช่นความเครียด กิจกรรมที่ทำก่อนนอน สภาพแวดล้อมในห้องนอน และโรคประจำตัวบางอย่าง ซึ่งทำให้ลูกนอนยากและส่งผลต่ออารมณ์ สมาธิ ความจำ และการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เกิดจากต่อมทอนซิล หรือต่อมอะดีนอยด์ซึ่งอยู่ด้านหลังของโพรงจมูกโตผิดปกติ และอาจพบในเด็กที่เป็นภูมิแพ้ มีโรคอ้วน เด็กมักจะนอนกรนเสียงดังเป็นประจำ นอนกระสับกระส่าย หายใจลำบาก และคัดจมูกจนต้องหายใจทางปาก ละเมอเดิน อาจเกิดจากพันธุกรรม ความเครียด ความเหนื่อยล้า การพักผ่อนไม่เพียงพอ และอาการเจ็บป่วย โดยอาการที่เห็นชัดที่สุดคือลุกจากที่นอน พูดหรือออกท่าทางซ้ำๆ เดินออกไปนอกห้อง และเรียกแล้วไม่รู้สึกตัวกลุ่มอาการขาอยู่ไม่เป็นสุข เป็นภาวะที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวและการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ซึ่งทำให้เด็กรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งไต่อยู่ที่ขา จึงทำให้อยากขยับขาเพื่อบรรเทาความรู้สึกไม่สบายขา ส่งผลให้นอนหลับได้ยาก ถ้าหากลูกไม่ยอมนอนและมีอาการผิดปกติจากการนอนที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ผู้ปกครองควรต้องพาไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ และรับการรักษาต่อไปค่ะโรคประจำตัวและการใช้ยา อาการเจ็บป่วยและโรคประจำตัวอาจทำให้ลูกนอนยาก เช่นโรคหวัด โรคภูมิแพ้ และโรคหืด รวมทั้งการใช้ยาบางชนิด เช่นยาแก้หวัด ยาแก้แพ้ และยารักษาโรคสมาธิสั้น ซึ่งอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างการนอนหลับยาก พ่อแม่ควรจะปรึกษาแพทย์ประจำตัวของลูกเพื่อรับคำแนะนำในการรักษา และการใช้ยาที่เหมาะสมต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เราจะมองข้ามหรือละเลยปัญหาการนอนไม่ได้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดปัญหาการนอนเกิดขึ้นกับลูกน้อยแล้วก็คุณสามารถแก้ไขได้ด้วยการเอาใจใส่ของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าคนเตือนภัยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของแอปพลิเคชันกู้เงินที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้พร้อมกับวิธีการในการสังเกตว่าแบบไหนเป็นของแท้และแบบไหนเป็นของปลอมสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัย สัปดาห์ที่ผ่านมามีการแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักไปแล้วนะคะว่าการลงทุนใน Forex นั้นแตกต่างจากการลงทุนใน Forex 3D ที่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่อย่างไรบ้าง มาในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของแอปพลิเคชันเงินกู้ที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ และมิจฉาชีพค่ะก็ใช้ช่องทางนี้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนทำให้เหยื่อต้องสูญเงินกันไปเป็นจำนวนมหาศาล วันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลจะมาเล่าให้เราได้รับทราบกันนะคะถึงเรื่องของแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้จะมีวิธีการแนะนำให้เราสังเกตด้วยแบบไหนเป็นของแท้แบบไหนเป็นของปลอมแล้วถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องการที่จะกู้สินเชื่อต้องการที่จะกู้เงินควรที่จะเลือกแอปพลิเคชันแบบไหนเพื่อที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันค่ะ
แอปเงินกู้ก็มีของธนาคารมีทำอยู่ นะครับก็ทุกธนาคารตอนนี้ก็เริ่มทำระบบที่เป็นแอปเงินกู้ เงินกู้ในบ้านเรามีหลายเลเวลนะครับเป็นระบบเงินกู้ที่เขาเรียกว่าเงินกู้ของบริษัทขนาดใหญ่อันนี้ไม่ต้องห่วงเขาเลยเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่มีทนายมีระบบเช็คแล้วก็ระบบบริษัทขนาดกลางแล้วก็ SME นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงซึ่งคนใช้กันเยอะก็คือ Micro Finance แล้วก็ Nano Finance พวกนี้ ถ้าเป็นแอปของธนาคารกับแอปของบริษัทที่ได้ เขาเรียกว่า license จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับคุณใช้ได้เลยอันนี้ของจริงแน่นอนนะครับถามว่าเช็คได้ไงนะครับก็ถ้าอันไหนไม่รู้นะครับเข้าไปเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยโทรไปหา call center ของธนาคารแห่งประเทศไทยถามว่าบริษัทนี้มันทำแอปนี้มีจริงหรือเปล่า ถ้ามีจริงคุณก็ใช้ของเขาได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างแอปอันนึงที่เราไปอยู่นะครับอย่างผมเป็นบอร์ดของธนาคารหนึ่งอยู่เขาก็ทำแอปขึ้นมาแล้วเขาปล่อยกู้จริงเพราะว่าอันนี้มี regulator นะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยมันมีใครก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน list ที่เป็นแบงก์หรือคนที่ให้บริการตรงนี้นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าบาง <coughs> สิ่งที่หลายคนเขาทำก็คือว่าเวลาเขาจะหลอกคุณเนี่ย ว่าเขามีแอปของจริงเนี่ยเขาจะทำ Photoshop บอกว่าเขาได้ license เนี้ยมาจากธนาคารเพราะเนี่ยสิ่งที่ผมเช็คนะผมจะไม่เชื่ออะไรที่คนส่งมาให้ ส่วนใหญ่ผมจะเชื่อในสิ่งที่ ผมรู้ว่าผมต้องไปเช็คที่ไหน นะครับแล้วถ้าโทรไปเช็คแล้วเนี่ยเขาบอกยืนยันว่าอันนี้ใช่นะครับแล้วเวลาเช็คเนี่ยอย่าไปเช็คที่เดียวนะครับเช็คสัก 2-3 ที่เพราะบางทีเขาให้เบอร์หลอกมาให้คุณโทรไปแล้วก็เป็นคน call center คอยรับอีกรอบหนึ่งเพราะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันหลอกได้เกือบทั้งหมด วันนี้ต้องระวังทุกครั้งที่จะใช้อะไรต้องระวัง
สำหรับคุณผู้ชมที่มีความประสงค์จะขอกู้เงินขอสินเชื่อแนะนำเลยนะคะว่าให้ไปติดต่อที่สถาบันการเงินที่ได้รับการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทยและถ้าหากว่าอยากจะกู้เงินผ่านทางแอปพลิเคชันที่ส่งมาให้ตามโซเชียลมีเดียแล้วก็จะต้องตรวจสอบกับธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนว่าแอปพลิเคชันไหนเป็นของแท้ แอปพลิเคชันไหนเป็นของปลอมเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองค่ะกลับมาอีกครั้งกับสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดวิมานเมฆพลัสหน่วยละ1ล้านบาทลุ้นรางวัลสูงสุด3ล้านบาทฝากครบกำหนด2ปีรับผลตอบแทนร้อยละ 1.45 ต่อปี นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าเพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนที่ต้องการออมเงินและลงทุนกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ให้ผลตอบแทนสูงสอดคล้องกับการที่คณะกรรมการนโยบายการเงินทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นร้อยละ 1 ต่อปีธอส.จึงมีการจัดทำสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดวิมานเมฆพลัสสลากออมทรัพย์พรีเมียมหน่วยละ1ล้านบาทจำนวนทั้งสิ้น 27,000 หน่วยแบ่งเป็น3หมวดกรอบวงเงินรวม 27,000 ล้านบาทอายุสลาก2ปีเมื่อฝากครบกำหนดรับผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ 1.45 ต่อปีโดยจะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยรวมหน่วยละ 1,029,000 บาทพร้อมสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทุกวันที่16ของเดือนรวมทั้งหมด24งวดรางวัลที่1มูลค่า3ล้านบาท1รางวัลรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1รางวัลละ 100,000 บาท2รางวัลและรางวัลที่2รางวัลละ 20,000 บาทจำนวน40รางวัลต่อหมวดคิดเป็นโอกาสในการถูกรางวัลสูงถึงร้อยละ 0.4444 นอกจากนี้ยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและเงินรางวัลอีกด้วย สลากออมทรัพย์ธอส.ชุดวิมานเมฆพลัสเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันเสาร์ที่1ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน 27,000 ล้านบาทออกรางวัลครั้งแรกวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 ผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ผ่านสาขาหรือแอปพลิเคชันของธนาคารสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และติดตามข่าวสารของทางธนาคารได้ที่ www.ghbank.co.th
วันที่ 4 ตุลาคม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพ พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือ ร่วมกับเขตบางกอกน้อย ได้จัดกำลังพลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชุมชนดุสิตนิมิตใหม่ เขตบางกอกน้อย ด้วยการลำเลียงกระสอบทรายวางทำแนวกั้นน้ำ และทำสะพานเป็นเส้นทางสัญจรของประชาชนที่พักอาศัยอยู่ตามแนวตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้น จนท่วมบ้านเรือนและเส้นทางสัญจร สำหรับประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน สามารถแจ้งเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากกองทัพเรือได้ที่ สายด่วนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ 1696 ตลอด 24 ชั่วโมง
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ